วันที่ 25 เมษายนของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสวรรคต และเป็นวันที่ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์แห่งนักรบผู้ยิ่งใหญ่ และทรงเป็นจอมทัพผู้เข้มแข็ง ต้นแบบของเหล่าทหารหาญแห่งกองทัพไทย ทรงใช้พระอัจฉริยภาพ พระปรีชาสามารถ และความชำนาญในตำราพิชัยสงครามของพระองค์นำกองทัพไทยเข้ากอบกู้เอกราชและอิสรภาพ จากข้าศึกศัตรูผู้รุกรานจนได้รับชัยชนะ พื้นแผ่นดินกลับฟื้นคืนความสงบร่มเย็น โดยทรงทำนุบำรุงบ้านเมือง ให้เจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน ปราศจากศึกสงครามเป็นระยะเวลาอันยาวนาน ด้วยพระราชปรีชาญาณแห่งองค์พระมหากษัตริย์เจ้าทุกพระองค์ ที่ทรงดำรงความเป็นเอกราช ความเป็นปึกแผ่นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มาตลอดทุกยุคทุกสมัยอย่างยิ่งยวด เพื่อธำรงไว้ซึ่งอธิปไตยแห่งราชอาณาจักรไทยอย่างมั่นคง ซึ่งนับจากอดีตจนถึงปัจจุบัน สถาบันพระมหากษัตริย์ ถือเป็นเสาหลักอันสำคัญของชาติที่คุ้มครอง รักษาและเกื้อกูลแผ่นดิน ให้มีความสงบร่มเย็นมาช้านาน ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา กรุงธนบุรี จนล่วงมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลปัจจุบัน ทรงมีพระราชศรัทธาในพระราชจริยวัตรและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้ทรงเป็นดั่งสมเด็จพระบูรพกษัตริยาธิราช และบูรพาจารย์แห่งราชอาณาจักรไทย ทรงเป็นต้นแบบแห่งพระมหากษัตริย์ผู้เข้มแข็ง กล้าหาญ เด็ดเดี่ยว ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งยามศึกสงคราม และทรงมุ่งมั่นในการทำนุบำรุงบ้านเมือง ให้ร่มเย็นเป็นสุขอย่างมั่นคง หากแต่ในปัจจุบันนี้พระมหากษัตริย์มิทรงต้องนำกองทัพทำการรบเพื่อรักษาชาติบ้านเมืองไว้เหมือนอย่างในอดีตแล้วก็ตาม แต่สถาบันพระมหากษัตริย์ยังทรงมีความสำคัญต่อประเทศชาติอย่างมั่นคงและลึกซึ้ง ด้วยพระทรงไว้ซึ่งความเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ทรงยังประโยชน์สุขให้แก่ประสบกนิกรในทุกด้าน ซึ่งนับตั้งแต่การเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสานรักษาต่อยอด พระราชปณิธานในสมเด็จพระบรมชนกนาถ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนาต้นแบบแห่งความดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้สะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ได้สืบทอดเจตจำนงในการปกปักรักษาบ้านเมืองและอาณาราษฎรอย่างต่อเนื่องโดยสมบูรณ์ ดังนั้นในวันที่ 25 เมษายนของทุกปี อันเป็นวันคล้ายวันสวรรคต และเป็นวันที่ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนี้ ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นวันที่ระลึกถึงวีรกษัตริย์ และบรรพบุรุษไทยเพียงอย่างเดียว ยังถือเป็นวันที่สำคัญของปวงชนชาวไทย ที่จะหลอมรวมใจกันให้เป็นอันหนึ่งอันเดียว ได้พึงระลึกเสมอว่า กว่าจะได้เป็นราชอาณาจักรไทยที่ดำรงไว้ซึ่งเอกราชและอิสรภาพของบ้านเมืองมาได้นั้น เพราะด้วยความเสียสละของพระมหากษัตริย์กับประชาชน ได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว จึงเกิดเป็นความรัก ความสมัครสมาน สามัคคี นำพาประเทศมาสู่ชัยชนะมาจนถึงวันนี้ หากแต่เพียงนับจากนี้ ปวงชนชาวไทยต้องพร้อมใจกันร่วมกันสร้างความรัก ความสามัคคี ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ก็จะสามารถนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ประเทศไทย ได้อย่างทัดเทียมนานาประเทศโดยสมบูรณ์แบบ ในยุคแห่งการพัฒนาที่ไม่มีวันสิ้นสุด